อันนี้
ไป อันนี้เอาไปลงได้ตามสบาย ตัวนี้เว้านี่เป็นเรื่องจริงฟ้าดินจะรู้เลย บ่เป็นเรื่องปลอมที่เกิดขึ้น น้องนี่ก็บ่แม่นคนปลอม
เรื่องประวัติ
เป็นประวัติโดยตรงเพราะว่าเขาได้บวงสรวงบ่ตายก็จังยั่งมันเถอะไอ้พวกน้อง
ประวัติเลยวัน อันนี้เริ่มมันใหม่เริ่มเรื่องใหม่
มันเป็นเรื่อง ไอ้ ลูกผู้ขา
ว่าอันถือดาบนี่คุณซื้อก็เต
ถือดาบนี่เป็นลูกของพระนเรศวรก็
โอ้พระนเรศวร
คือหนังสือเดี๋ยวนี้ผู้ขาเห็นว่าโดยตรงเป็นประวัติการอยู่ในหนองหานก็เป็น เรื่องเล่าของผู้ขา
ครับ
เกี่ยวพัวพันกับหนองหาน
ชีวิตจริงเกี่ยวพัวพันกับหนองหานที่ไปที่มาเป็นจั่งใดเชื่อมโยงกันแบบใด
ชี้ แมน เดี๋ยวแต่นี่เจ้าฟังได้
เออ
ถ้าบอกแล้วหนองหานนี่เป็นเมืองของพญาขอม
เออพญาขอม
เมืองพญาขอมในยุคนั้นกับปูที่ทั่วก็คือเลียงผาแดงและนางไอ่
เออ
และพังชี
ครับ
อันนี้เป็นตำนานแต่ว่าไม่ใช่ตำนาน แต่มันเกิดขึ้นอยู่นี่จริง พรศักดิ์นี่เขาเล่าเพลงมานี่ถึงหมด
อืม
เพราะว่าผู้แต่งขึ้นมานี่เพิ่นเป็นอดีตชาติ
เออ
เป็นอดีตชาติที่แปลภาษาขอมทุกอย่างได้ทุกอย่างคือพิมพ์ผ้า ชื่อเพิ่นนะชื่อว่า
อาจารย์พิมพา
แม่นใช่ คนนี้เป็นชาติอดีตโดยตรง ผู้เขาบอกว่ายังถึงหมดได้ตัวเดียว นี่แหละเป็นอย่างจริงที่แล้วเราว่าคือหนองหานนี่เป็นเรื่องของเมืองพญาขอมที่เกิดขึ้นอยู่นี่ โดยจริง
บ่แม่นอยู่สกลนคร
สกลนครคือจังพดท้องสักหลอก
เออ
ของจริงได้แม่นไปสาบานตนกับว่าตายคือเขาเจียวเฮ็ดหยังนะคือหนองหานสกลนครเนาะ มันเป็นเมืองใหญ่กว่านี้
ครับ
แล้วสามารถที่เฮ็ดได้แต่เฮ็ดแล้วก็บ่เกิด ติดกับหนองหานน้อยๆนี่ที่ทับถมที่บ่อยากให้เกิดคือปิดป้องทุกอย่าง แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไง ผลสุดท้ายก็ต้องเอาตำนานขึ้นมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังคงเป็นไปบ่ได้เพราะว่าถูกปิด เมืองของพญาขอม นอกจากตัวอย่างที่คือ เหตุการณ์ของผู้ที่ทั่วคือลูกของ ขออย่างเนาะ คือพังชี
อืม
เดี๋ยวนี้นางไอยังอยู่นำกันอยู่หุ่นอยู่คำชะโนด ที่เป็นไปศึกษาเลยคนก็ยังอยู่ในวินัยของผู้ปฏิบัติอยู่ เดือดร้อนก็คือยังไอ้ ผาแดงยังขี่ม้าวนเวียนบ่มีอีหยังที่เกิดขึ้นมาได้
อืม
นี่เป็นเรื่องจริงผู้ขามาอยู่ก็ดีคืออยู่หน้าของคุณศิษย์คือรอวันเวลาตัวนี้เท่านั้นว่า ธิดาของ เมืองพญาขอมที่แท้จริงอยู่ไส
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้ขายังรออยู่ แล้วกำเนิดของพังคีน ก็คือแน่ๆก็คือทุกคนอยากเป็นเนาะ อยากรวมเอียงทุกสิ่งอย่างแต่ว่าพังคีน ผู้ขาว่าเกิดแล้ว เกิดแล้วยังมีตัวตนจริงแต่ว่ายังว่าท่านนี่สามารถจะเผยโฉมได้ นี่เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่ก็ว่าเรื่องที่มันถล่มทลายกันก็คือเรื่องของนางไอ่กับผาแดงว่าต่อมาก็เป็นเรื่องของภังคี ภังคีก็เป็น พญานาค ที่มา กระหอกมาอยู่ทุกมื้อนี้เนาะ กระหอกเนาะขาว นี่แหละยุคบางนี้เป็นเรื่องจริงได้ว่าต้องสงสัยว่าเป็นเรื่องปลอม เกิดขึ้นที่หนองหานหมู่นี้เป็นหนองหานของเมืองพญาของจริงที่ขานหม่องข้าพเจ้านั่งอยู่นี่คือหม่องนี้เป็นของพ่อคือมหามุนีปู่บรรพต ตานาคมาขึ้นอยู่นี่อยู่สานี่มีสองตา พิสูจน์ได้นะผู้ขาตั้งหลักไปอยู่ นางเลยเป็นลมเลย นั่นมันอยู่ใต้กลางน้ำตอนนี้ที่อยู่กลางพุ่นแล้วเขียนมาอยู่ต่อหน้าของผู้ขาที่ปักหลักไปอยู่ เห็น ที่สองหลักอยู่ข้างมุม ย่างมันสิลงไปเลยมันยืนมันดูลงไปเลย เป็นตาหน้า
คือวางสัน
บอกให้ฟังสิเอาก่อนญาติเนาะ พ่อถล่มเมือง กินกระหอกมันวะเมืองบ้านเชียงแหวนนี่ถล่มทลายหมด เพราะว่าเกิดข่านั่นน่ะข่าลูกสีโทสีโทเฉียดหลายกันเลยมั้ง ยอมพญาขอมเพิ่นบ่รู้เรื่องอีหยังดอก ผิดแปลกมันอยู่กับนางไอ่ ที่ผู้ขาเป็นเจ้าเมืองอยู่นี่ผู้ขาจะรู้คือผู้ขาเป็นทหารกรมเมืองอยู่นี่ เป็นจังไดผู้ขากล่าวเต็มปากว่าถ้าผู้ขาผิดคำสาจาไว้แม้แต่คำบ่ผิดนิดนึงนี่ให้ผู้ขามีอันเป็นไปเลยนี่เป็นเรื่องจริงผู้ขานี่คือ อันนี้เป็นอดีตชาติแต่ทีนี้พอตัวนี้แล้ว ไอ้ผู้ที่โทษสั่งประหารไว้เลยบ่ว่าตั้งแต่ที่เป็นจุดดอนแก้วนี่ล่ะ
อืม
ขามนี่สิ้นซากเพราะมันกินเนื้อลูกกูมันว่า
กินเนื้อ
มันกินแล้วมันลูกเรียกค่ะมันหมดเลยมาเลยเบิ่มเบิ่มเบิ่มมาขึ้นอยู่กลางศาลถ้าล้มยังไงกลับบ่ลงเฮ็ดจังได๋บ่ลงก็เลยบอกว่า กลับทหารไปบอก เป็นหยังแต่ไม่แค่นี้กูแค่กูตีนก้อยแค่เดียวมันก็ลงแล้วท่านน่ะแล้วว่า
อืม
สูบทมีคนมาสามารถมันลงมาอีกเลยเด้
อืม
กูโทรมาอีกเพราะเห็นจอมพระธาตุ เห็นปู่บรรพตนี่ เพิ่นก็เลยมองนี่เป็นพระรัตนตรัยเพิ่นบ่เกี่ยว ก็เลยจงไว้
อืม
ผู้ขาลงไปกราบเพิ่นไปกราบเพิ่นบอกว่าผู้ขาเป็นเมืองนี่เพิ่นก็อโหสิให้ เจ้าจงมาอยู่ตรงนี้มารักษาอยู่นี่เพิ่นว่าตั้งแต่เจ้าที่มีม่านมากมาย
อืม
เขาโดนละ แต่พอดีผู้ขาก็เลยประสาทตัวนี่แหละเรื่องของเรื่องมันเลี้ยงหนองหานนี่มันมีเรื่องมากมายที่หลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่นี่นี่มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่นี่โดยตรงเลย
อืม
บึงหลวงคือเป็นเมืองของพญาขอม ที่เขามาสร้างนั่นแหละต่อมากับคนลงไปแล้วน้องเนาะไปสร้างนั่นสร้างนี่คนได้สร้างไม่ได้ นี่อยู่กลางน้ำ
ไอ้ที่ว่าเป็นสาบัวติ
แม่อยู่กลางน้ำเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้หยังคือว่า พวกทั้งหลายมีพวกม่านทั้งหลายมาผจญผู้นั้นก็อยากสร้างผู้นี้ก็อยากสร้างแต่หาด้วยความสุจริตบ่มีมีแต่ความอยากได้ มีแต่ความชิงประโยชน์ส่วนตัวหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ชิงดีชิงดีกันเอง
มีแต่อยากได้ผลประโยชน์ของ
มีแต่หวังผลประโยชน์บ่ได้เอาถึงว่ามีคนสิสร้างผู้ของขึ้นมาบ่สิสร้างกับผู้เดียวนั่งมากับพ่อว่าเพิ่นเฮ็ดบัลลังก์ให้เพิ่นนั่งอยู่ผู้เดียวนี่ แล้วก็กราบไหว้เพิ่นแล้วคนเข้ามา ก็มาไหว้ซะ ก็พอได้เงินจากรัฐไอ้พวกไอ้ต่างเมืองต่างนี่พวกบ้านพริกบ้านอิหยังที่เป็นพวกเล่าบ้าเบอร์พวกนี้หนองหวกหนองแวงพวกนี้มาสร้างเป็นขึ้นมาแค่นั้นจบเลยดิ ผู้ขาจบเลยเพราะว่า เมืองพญาขอมต้องมีตัวตนอันนี้เมืองพญาขอมไม่มีตัวตน
บ่มีแหละบ่มีหยังปรากฏขึ้น
บ่มีปรากฏผู้ขาเลยไม่เห็นตัวนี้ นี่ เพราะ ฉะนั้นเรื่องว่าก็ยังผู้สิโทษนี่เพิ่นมีตัวตน
แม่น
แม่นเพิ่นอยู่ในป่าอยู่ในเหวเพิ่นก็สามารถมีพลังของเพิ่นนี่มากมายด้วยฤทธิเดชของเพิ่นพญาขอมเพิ่นบ่ได้มีฤทธิ์ เพิ่นมีแต่เป็นเจ้าเมือง
เจ้าเมือง
เป็นเจ้าเมืองที่มีสัจธรรมบ่ได้ทำโดดทำดาบ่ได้ไปลูกหลานอยู่ทั่วเมืองเพิ่นก็ สร้างไปทหารมามีตั้งแต่แบบว่าคล้ายๆว่าเป็นความสุขเนาะความสุขความสบายไปให้บ้านเมืองและประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์แต่ปีนั้นมันเกิดแห้งแล้งก็เลยเฮ็ดบั้งไฟนั่นน่ะ ผลสุดท้ายก็เลยบั้งไฟมาพนันกันกับผาแดงก็เลยแตก นี่เป็นเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นอยู่นี่เรื่องจริงทุกมองทุกอย่างทุกนี่ศึกษาได้เลยว่าอยู่จุ่มแน่ๆมีหมด
อยู่นี่นี่ปรากฏหลักฐานเป็นจริงหมดทุกอย่าง
เป็นความจริงหมดอยู่นี่
ครับอยู่ขึ้นอำเภอว่าปีบ้านนี่ก็บ้านหยังก็บ้าน
บ้านดอนแก้ว
บ้านดอนแก้ว
ผมก็ว่าปี
เอ้บ้านดอนแก้วว่าบ่มีร่างทรงแม่หญิงอีกผู้หนึ่ง
นี่แหละบ้านนี่แหละบ้านดอนแก้วผู้ขานังอยู่นี่
จังว่ามีร่างทรงผู้หญิงอีกบ่
ถ้าเว้าแล้ว ร่างทรงแบบไหน
ร่างทรงเป็นผู้หญิงนี่ล่ะร่างน้อยๆผู้ขาก็ได้ยินแบบ คือมันอยู่อำเภอแก้วแก้วพญาหุ่นคือจังได๋
ถ้าเป็นร่างทรงของไอ้ ในนามของผู้ใดผู้ขา
ของไอ้ แม่ศรีปทุมมานี่ไหม
อ๋อถ้าบ่เลี้ยงแม่ปทุมมาศรีปทุมมาหลายโพด
หลาย
หลายแต่ว่า
เห็นกันอยู่แต่ว่าผมก็บ่ค่อยนั่นดอกว่าแต่ว่าผมก็
แม่ปทุมมานี่หลายคือว่าผู้ใดก็อยากอ้างจริงเป็นทายาทคือเป็นไอ้
ครับ
นั่นของปู่สุโธเนาะเดี๋ยวขอคารวะเด้ แต่ว่าปู่สุโธนี่เพิ่นรู้เพิ่นเห็นทุกสิ่งอย่าง ถ้าผู้ใดปฏิบัติในสัจธรรมคือมีความเชื่อมั่นและแพร่กระจายในพุทธศาสนาเพิ่นจะชอบ แต่ว่าโดยว่าผู้ขาเมืองหลงมันที่ต้องไปทั้งทุน ทั้งเงิน
อ่ะ
ครับ
บัดนี้ก็คือสรุปก็ฮู้จักกันเรียบ ทุกอย่างแล้วล่ะเอาขอบารมีตัวเฮาบ่มีหยัง
มี
เออ
แล้วเมื่อนาสิพาไป
บึงหลวง
เออขอบารมีหยังประมาณเพิ่มพลัง
วิหารนั่น
มาแล้วก็เพิ่มพลังขอบารมีให้
สร้าง
ทำการค้าขายดีตัว
นี่คือเป็นตำนานที่มันผ่านมาแต่ว่าเรื่องของผู้ขา เรื่องผู้ขาเดี๋ยวมานั่งอยู่กับที่นี่เดี๋ยวเอาความสั้นเนาะผู้ขาเราไปฟังเกี่ยวในยิดก็ได้เป็นพิธี ท่านก็บ่รู้เพราะว่าผู้ขามานั่งอยู่บางคนก็สงสัยว่ารู้หยังแต่ว่านงจะรู้ดี พออยู่นำกันลงมานาน
อันนี้ก็บ่ได้มาเที่ยดอกก็ได้มีแต่ผ่าน
ฟังได้บัดนี้ ผู้ขาเป็นคนอยู่จังหวัดมหาสารคาม
บ้านใดเนาะ
อยู่ในตลาดคุ้มสามัคคีอยู่ติดหม่องหอนาฬิกาจักว่าทั้งอยู่กลางเมืองเลย
อืม อืม
ลงมาแน่กับ
อืม
จักอยู่แม่นจำนงก็เคยไปอยู่หม่องแปรศาลหลักเมือง แต่นี่แบบข้าผู้ขาได้มาอยู่นี่เพราะอีหยังนี่ผู้ขาจะเล่าประวัติสั้นๆคือผู้ขาทำงานอยู่เทศบาลอยู่มหาสารคามลงไปแม่ผู้ขาเป็นนักเรียนอยู่หั่น เกิดวุ่นวายสับสน งูขึ้นบ้านมือนึงบ่เว้นแต่ละงูไอ้เขาเอิ้นงูหยังงูตัวเขียวๆนี่ งูเผา ยาวๆสีเขียวใหญ่ๆขึ้นไปเฮียนยกข้อตัวเอออยู่ เพิ่นไปบอกว่ากลับไปหนองหาน บ่ต้องมาอยู่นี่
อืม
กลับไปหนองหานไปสร้างอยู่พุ่นตัวอยู่พุ่นบ่ก็บ่เสีย ต่อไปมากก็เลยเกิดเหตุหลายสิ่งหลายอย่างผู้ขาได้เสียได้กลับมาอยู่บ้านออกจากงานมาเลยโดยที่แบบว่าออกมาซื่อๆนี่
อืม
ออกมาเลยเนี่ยมาอยู่บ้านเมีย ผู้ขามาอยู่บ้านเมียนี่วันที่นี่ผู้ขาเขียนไว้นี่ก่อนเขียนอ่านครับ นี่จังหน่อย นี่นะผู้ขา ตามรอยบาทถิ่นเมืองขอมจอมมุนี วันพฤหัสที่10ตามรอยบาท ถิ่นเมืองขอมจอมมุนีเขียนเมื่อวันพฤหัสบดีวันที่26มิถุนายนพ.ศ. 2551 ขึ้น8ค่ำเดือน7ปีชวดข้าพเจ้านายประสิทธิ์แก้วบุดาได้ย้ายจาก
บ่โดนตัวนี้ ไว้นี่ตัว
จังหวัดมหาสารคามมาเมื่อวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2546 เข้ามาอยู่บ้านดอนแก้วอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านของภรรยา ข้าพเจ้ามีเรื่องราวที่จะเล่าและน่าศึกษาให้ท่านผู้อ่านขอโทษด้วยนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผีคนเก่าเราคนใหม่เหตุผลมี ข้าพเจ้าขอเล่าเรื่องราวย่อๆเรื่องวัตถุโบราณที่คน ทุกคนสามารถจะเก็บและรักษาเอาไว้ ได้แต่จะเชื่อไหมว่าบุญบารมีเท่านั้นที่จะ ให้แผ่ไพศาลหรือมีความ จริงหรือไม่เป็นจริงสัจธรรมจะปรากฏขึ้นนี่ผู้ข้าเขียนไว้ แล้วผู้ข้าได้ของเอาของสั้นๆเนาะ ได้ของที่นี่
ได้บ่นี่ของอยู่ทางใดล่ะของ
อยู่ทางหลังวัด นี่คือเป็นวัตถุของโบราณเก่าของพระอรหันต์เจ้าพระบิดาพจน์จอมมุนี แดนหนองหานแดนสัจธรรมเมื่อวันที่16ธันวาคม พ.ศ. 2546 แรม8ค่ำเดือนอ้ายวันอังคาร ต่อมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ.
เบิ่งของเขา ของกันได้มา
2547
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เป็นเดือน 4 แรม 9 ค่ำวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2547 ก็ได้รูปคำลูกนิมิตของพระอริยเจ้า พระมุนีบรรพตเจ้า รวม 3 พวง พวงละ 108 พวงที่ 4 เป็นพวงลูกประคำดินแดงเล่าคอสังเกิด พ่อเป็นพวงที่ 4
โอ้ใส่บัดนี้ของที่ว่าอยู่ทางนั้นอยู่ทางใดบัด
นี่ อยู่ทางหลัง
จะไปเบิ่งอยู่เด้เบิ่งพ่อเป็นบุญบารมี
โอ้ เดี๋ยวนี้มันเป็นป่ามันตัว
โอ้
มองจะได้ความเดียวตะกี้เขาจะปลูกอ้อย
โอ้อันนี้ก็ได้มาเดี๋ยวนี้
นี่อยู่อันนี้บอกเรื่องของที่ใดมาเป็นของหนองหานโดยตรง
โอ้
ผู้ข้าก็เลยมาสร้างบารมีอยู่ศิลา
อืมอืม
ก็ได้กินแต่นี่แหละกับตัวที่มันเกิดขึ้นว่าผู้ข้าบ่ได้มีหยังแต่ว่ามันเกิดโดยบุญญาธิการเก่าก็ว่าได้ เนี่ยที่เราไปฟัง
ของเก่าสมบัติของเก่าปีนี้มาภพนี้ก็เลยตามหาพ่อก็เลยมาครอบครองอยู่ภพนี้อีก
แม่น ก็เลยมา ครอบครองก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นมงคล
อืม
เพื่อรักษาสัจจวาจาและผู้นั้นจนว่าดำรงจนชีวิตผลสุดท้าย
ครับ
จะสร้างตัวนี้
อืม
นี่แหละผู้ข้าจึงเอาตัวนี้ขึ้นมาเป็นจิตวิญญาณคือทุกสิ่งอย่างเพื่ออยากรู้อยากเห็น
อืม
แล้วท่านมีหยังสิ